อยมา
เนี่ยแล้วออกมาก็ภาพจำเดิมๆก็ยังติดอยู่นะก็ยังตกใจอยู่ในความที่ใช้ชีวิตข้างนอกนะก็ยังหลบนายอยู่
อืม เออ
นะเพราะว่าอยู่ข้างในจะทำอย่างนั้น
ตอนนี้นะใครให้พกยาบ้าเม็ดนึงยังไม่กล้าพกเลยกลัวโดนจับกลัวเข็ด
กลัวไหมยิ่งคิดคิดถึงแม็กนี่เป็นไง
เข็ด โอ้โหตายเลยไม่อยากนึกภาพมันเลยตอนอยู่ซูเปอร์แม็กมันเป็นที่อะไรแม็กนี่เลวร้ายมากที่สุดเลยนะ
อืม
ให้มึงเก่งมาจากไหนมึงเซียนมึงโคตรเซียนขึ้นไปบนนั้นหอนหมดอ่ะ
สิงห์เหนือเสือใต้
โอ้โหมา
ต่อให้หลุดมา
มาทุกจังหวัดเลยนะแม็กโดนส่งมาทุกจังหวัดนะ
ครับ
แล้วขึ้นไปเป็นไงลองถามความรู้สึกโดยคนที่อยู่ซูเปอร์แม็กอ่ะเป็นอะไรปวดฟันอ่ะบุฟเฟ่นไปไอ้นั่นแดกเกินขนาดตายเลยแดกห้าเม็ดตายเลยไอ้เหี้ยแล้วแม่งบอเล็กตึงมาเก็บศพแม่งไม่คาด belt ให้ศพด้วย แล้วก็ไดแม็กมันเลี้ยวใช่ป่ะมันคดเคี้ยวมันก็เทโค้งมาศพตกมามานอนอยู่หน้าห้องบอกว่าเฮ้ยอะไรของพวกมึงวะ
ครับ
มันเก็บจากห้องซอยมาไงไอ้นั่นมันอ้วนไงแล้วมันกินบุฟเฟ่นหกเม็ดแล้วมัน